สวัสดีครับพี่น้องที่รักในพระคริสต์ทุกท่านขอพระคุณความรักและสันติสุขที่มาจากพระเจ้าจากพระบิดาและจากพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าจงดำรงอยู่กับท่านทั้งหลาย พระวจนะของพระเจ้าในวันนี้อยู่ในโยชูวาบทที่ 23 และ 24 ก็จะจบในพระธรรมโยชูวาและครั้งหน้าก็จะต่อในพระธรรมผู้วินิจฉัย ช่วงชีวิตบั้นปลายของโยชูวาสำหรับการรับใช้พระเจ้าท่านก็ได้หนุนจิตชูใจให้กับคนรุ่นใหม่เพื่อที่จะติดตามและรับใช้พระเจ้าต่อไป งานที่มีเกียรติและยิ่งใหญ่ที่สุดนั่นก็คืองานรับใช้พระเจ้า โยชูวาได้กล่าวคำอำลากับคนอิสราเอล ได้เล่าได้ทบทวนถึงประวัติศาสตร์ที่พระเจ้าทรงกระทำการอย่างอัศจรรย์ตั้งแต่อียิปต์ ข้ามทะเลแดงถิ่นทุรกันดารภูเขาซีนายจนมาถึงข้ามแม่น้ำจอร์แดน และก็เข้าไปสู่ในแผ่นดินแห่งพันธสัญญานั่นก็คือคานาอัน โยชูวาได้เล่าได้ทบทวนถึงประวัติศาสตร์ที่เกิดขึ้นให้กับคนรุ่นใหม่ฟัง ตั้งแต่สมัยอับราฮัมจนมาถึงโมเสสจนมาถึงโยชูวาและเข้าในแผ่นดินแห่งพันธสัญญาโยชูวาก็ได้ทบทวนถึงประวัติศาสตร์ที่เกิดขึ้นให้กับคนอิสราเอล และได้ย้ำได้กำชับให้กับคนรุ่นใหม่บอกว่าให้สาบานว่าจะติดตามพระเจ้าต่อไป สิ่งเหล่านี้จะเป็นเครื่องเตือนใจให้กับคนอิสราเอลย้ำเตือนอยู่เสมอว่าเขาต้องติดตามและรับใช้พระเจ้าต่อไป โยชูวาได้สิ้นชีวิตเมื่ออายุ 110 ปี และฝังศพไว้ในเมืองเทือกเขาเอฟราอิม เมื่อเราได้อ่านถึงสิ่งที่พระเจ้าทรงให้อิสราเอลทำลายและฆ่าสิ่งที่มีชีวิตทุกอย่างในเมืองเยริโคเราอาจจะรู้สึกว่าทำไมพระเจ้าทรงโหดร้ายและทารุณ เราต้องทำความเข้าใจว่าพระเจ้าไม่ได้ให้อิสราเอลทำอย่างนี้เสมอ แต่เฉพาะ บางเมืองเท่านั้นในคานาอัน ก็คือเมืองเยริโค เพราะเป็นการพิพากษาลงโทษจากพระเจ้าคนเหล่านั้นที่ทำบาป เพื่อไม่ให้คนเหล่านั้นหลงเหลืออยู่พระเจ้าอนุญาตให้คนอิสราเอลกำจัดหรือทำลายคนที่อยู่ในเมืองเยริโคให้หมด ถ้าเขาหลงเหลืออยู่ก็จะชักนำคนอิสราเอลเนี่ยให้หลงจากทางของพระเจ้าและทำบาปได้ง่ายดังนั้นพระเจ้าจึงลงโทษด้วยกันให้ทำลายเมืองเยริโค ท้ายที่สุดพระสัญญาของพระเจ้า ทรงกระทำต่อโมเสสก็สำเร็จ ก็คือชนชาติอิสราเอลได้ออกจากอียิปต์แล้วก็เข้าสู่ใน ดินแดนแห่งพันธสัญญาโดยการทรงนำของโยชูวา และพี่น้องอิสราเอลทุกคนก็มีดินแดนเป็นของตนเอง พระสัญญาของพระเจ้านั้นเป็นจริงเสมอโยชูวาบทที่23ข้อที่11ได้กล่าวว่าจงรักษาตัวให้ดีที่จะรักพระเจ้าของท่าน นี่เป็นคำตักเตือนที่มีค่าที่สุด ที่ให้กับคนอิสราเอลคนรุ่นใหม่ว่าอย่าหันหลังให้กับพระเจ้า อย่าหนีพระเจ้า อย่านอกใจพระเจ้าแต่ให้รักพระเจ้ามากขึ้นทุกๆวัน ก็หนุนใจให้กับพี่น้องว่าอย่าหนีพระเจ้า อย่าหันหลังให้พระเจ้าแต่จงเข้ามาหาพระเจ้าอย่านอกใจพระเจ้า ให้รักพระเจ้ามากขึ้นทุกๆวัน โยชูวาบทที่24ข้อที่15หลายครอบครัวก็จะเอาพระวจนะของพระเจ้าในตอนนี้เป็นข้อพระคัมภีร์ที่หนุนจิตชูใจให้การปฏิบัติรับใช้พระเจ้า โยชูวาบทที่24ข้อที่15บอกว่าข้าพเจ้าหรือ เราและครอบครัว จะรับใช้พระเจ้าเป็นคำมั่นสัญญา กับพระเจ้าว่า ไม่ว่าจะเป็นอะไร ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นข้าพเจ้าและครอบครัวนั้นจะรับใช้พระเจ้าก็ขอให้เราที่จะมีหัวใจ เหมือนกับองค์พระเยซูคริสต์ที่จะรับใช้พระเจ้านึกถึงภารกิจของพระเจ้าในทุกๆวันอธิษฐานเผื่อซึ่งกันและกันขอพระเจ้าเสริมกำลังและอวยพระพรให้กับพี่น้องสวัสดีครับ
ลุกขึ้นเถิดคริสเตียนชาวไทยมาร่วมแรงร่วมใจมารับใช้พระเจ้า ขอบพระคุณที่พระเจ้าเลือกเรามีทั้งสุขและเศร้าเป็นตามน้ำพระทัย ชีวิตมีการต่อสู้มีองค์พระเยซูทรงเป็นพระผู้ไทย โลกใบนี้ที่พระเจ้าสร้างไว้ผีมารทั้งหลายมันกำลังจะครอบงำ ลุกขึ้นมารับใช้พระเจ้า ลุกขึ้นมาร่วมแรงพลัง สันติสุขมีพ่อองค์เดียวกันมาร่วมอธิษฐานพระคริสต์คือแสงสว่าง ทั่วประเทศเรามารวมพลังก้าวไปไม่หยุดยั้งรวมพลังสามัคคี ช่วยกันบอกข่าวการประเสริฐรีบลุกขึ้นเถิดก่อนจะหมดยุคนี้ พี่น้องเอ้ยระวังตัวให้ดีอย่าหลับเพลินนักสิเราจะแพ้ภัยมาร ลุกขึ้นมารับใช้พระเจ้า ลุกขึ้นมาร่วมแรงพลัง